มาเลย เห่าดีนัก มา มึงไปไหน มานี่เลย มา ไม่ต้องเข้า มาเลย มา มา แน่จริงมึงเดินมา มึงเดินมา อย่าเห่า เดินมาดิ เดินมา อืม แน่จริงนี่วะ เดินมา เห่าทำไม <laughs> มึงไปเห่าทำไมในป่า